วันอาทิตย์มานานมาแท้
พูดจา
นั่นน่ะรถขี่ไปเพียงอ่ะ
บ่ กะทิ กะทิ กะทิใส่ลงไป มื้อนี้เราสิเฮ็ดแกงเผ็ดหม้อใหญ่เด้อจ้าเด้อ หม้อใหญ่ นี่ กะทิลิตรหนึ่งบ่ กะทิ กะทิ เราใช้กะทิหนึ่งลิตรนะจ๊ะ เราใช้กะทิหนึ่งลิตร นี่ครึ่งลิตรเราสิเอามาคั่วพริกแกงก่อน บาดอีกครึ่งลิตรเราค่อยใส่ตามทีหลังนะจ๊ะ ให้ทำอาหารไปเลี้ยงไทแขกว่า บักพริกแกงลงไป นี่หม้อใหญ่มากเดะนี่ เขาเจ้าประชุม เขาเจ้าก็เลยมา ซื้อของมาให้เลาเฮ็ดว่าติ บ่ได้จ้างดอก เฮ็ดให้เขาเจ้าเฉยเฉย ไปอบรมแทนที่สิได้อบรมเฮ็ดแนวกินเฉยบ่ยายเตย เร่งด่วนเดะนี่บ่ทันแตกมันเลย เร่งด่วนมากมาก ไม่ได้แตกมันเลยเนี่ยแม่
เออเอ็นทอดคือว่ามานำกระจกพอแบบหลายเลยพี่
รอแตกมันบ่ได้ใส่ลงไปเลย
เจ็ด
เด่นใส่คุหนึ่งพู้นบักเขือ ไก่สุกแล้วเด้อนี่ ใส่เกลือลงไป หม้อใหญ่ๆแบบนี้ก็ใส่ไปสักสองช้อน
หม้อใหญ่ได้นี่
หม้อใหญ่ก็ใส่ไป
อืมไปทอดเครื่องเลย
เตาคือเดียงดุบเดียงเดาวะ
หามคนแห้งขวบของเขานี่เข้าห้อง
เครื่องปรุงมีหยังแหน่ แม่ใส่หยังแหน่ เกลือน้ำตาล
เกลือน้ำตาล
แล้วก็น้ำปลา
น้ำปลา
น้ำปลาเราค่อยใส่ทีหลังเราชิมเบิ่งซะก่อนว่ามันนัวหรือยัง
นี่หลัง อ่า อืม
ถ้ามันบ่นัวเราจั่งใส่น้ำปลาเพิ่ม อ้าว มะเขือ มะแข้งลงไปบาด
เดี๋ยวก่อนนะเนาะ
เดี๋ยวจั่งใดมันสุกล่ะ
ถ้าได้เติมน้ำเนาะ
เอาเติมน้ำก่อนซั้นบ่
อืม
บาดนี้ก็เติมน้ำลงไป อันนี้เพิ่นล้างขวดอันนั้นเด้อ
ปวดจะได้ <laughs> ดิ
เอาหมดทุกหยดอีหลีเดะ ต้องถึงขนาดต้องล้างขวดกะทิกันเลยทีเดียว มึงนี่แม่ข้อยนี่ ต้องนี่นำ แต่ว่าถ้าข้อยเฮ็ดนี่บ่ใส่ โอ้ย มันบ่ได้แซ่บนำชูรสพอปานใดดอก
มันบ่สิ
มันเป็นความเคยชินของเรามากกว่า
โอ้บักเขียเฮาก็เต็มโคแต่ยายแซม
ไป บักเขือลงไป มะเขือลงไป
เขียก็อ่อนดีนะ
เลย ต่อไปมะแข้ง สุกแล้วบ่แบม
สุกแล้วเว้ยมันก็สิฮ้อนอยู่นี่ละอุแล้วบัดนี้เฮาผักลงเฮาก็ปรุง
หม้อใหญ่นี่ไปลงไป
เครื่องลง มีหยังแหน่ล่ะบ่บอกใบมะกรูดพริกโหระพาลงไปส้มลง
เอาแล้วล่ะบ่เดี๋ยวนี้
แล้วแล้ว
แล้วแล้วก็ยกไป
เออ
แบ่งไปสองหมู่เด้อนี่ หมู่สี่กับหมู่สิบสอง เขาเจ้ามา <laughs> สิไปอบรมว่าติ เขาเจ้าผัดมาให้ผู้อบรมมาเฮ็ดแนวกิน เลยผ่านการอบรม แต่ว่าเราเฮ็ดเป็นอยู่แล้วติ เขาเจ้ามาอบรม โอ้ เขาเจ้ามาอบรมปุ๋ยหมัก เราเฮ็ดเป็นอยู่แล้ว เราก็เลยมาเฮ็ดแนวกินให้เขาเจ้า